กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เตยนะเจ้า โอ้ยเนาะจะตายย้อนโควิดก็ว่าสตางค์วิดห้านก็เปิดมาได้ สวัสดีเจ้าเฮามาอยู่กันที่ช่อง LLA กับน้องอิ๋วแฮมแล้วนะเจ้า พอแล้วถนนนั้นลงลึลงลึง ดักปิ้งเย็นวอย ออกบ้านก็มาได้ไอ้ทำปันฮืออยู่กับบ้าน กักตัวอยู่บ้านไปก่อน โควิดมันระบาดขนาด มงลงเจ้าอเมริกาที่หนึ่งไปเลย ล้านคนละเจ้าบัดเดียวนี้ตายก็50,000ปลายละ แจ้อยู่ที่บ้านกันเนาะห้ามออกไปตังใดเตื้อถ้าบ่จำเป็นเจ้า แอลแอลเอ นะเจ้าก็ยังไม่ได้แอลเตื้อช่วงนี้บ่ดีไปตังใดเตื้อเนาะอยู่บ้านไปก่อนเจ้า คนไทยนะเจ้าเรื่องกินนี่เรื่องใหญ่เลย แล้วออกบ้านก็มาได้ไปกาดก็กลัว กลัวติดโควิดปิกบ้านมา เพราะฉะนั้นคือง่ายๆเลย สั่งซื้อครัวออนไลน์เจ้า แล้วคนไทยที่ LA นี่นะ ขายครัวออนไลน์นี่นักขนาดข้าวของเครื่องใจของกินมีกู้อย่างสปาสเปะเจ้าง่ายๆ คลิกคลิกคลิกกดกดกดในคอมในมือถือ มันก็โทรสั่งกิ้งเดียวเปิ้นมาส่งให้ถึงบ้านเลยเจ้า แล้ววันนี้นะเจ้าเราจะปากันไปพอเพจที่มีชื่อว่า Jeed Curry Paste เจ้าเพจนี้มันขายน้ำพริกส่งตรงถึงบ้านเลยเจ้า เดี๋ยวเราไปพอกันว่ามีอย่างพ่องเจ้าไปกันเลยเจ้า ตอนนี้นะเจ้าเราก็มาถึงแล้วนะเจ้าเราจะไปพอกันว่าในเพจ Jeed Curry Paste มีอย่างพ่องเจ้าไปกันเลยเจ้า เขามาถึงแล้วเจ้า ตอนนี้เราอยู่กับเบนเจ้า
สวัสดีเจ้า เบนเจ้าเป็นคนแปลเจ้า
มาอยู่อเมริกาไปเดี๋ยวนี้มีก็อเมริกาเหนือนะแป้เจียงใหม่ <laughs> แล้ววันนี้นะเจ้าเบนเป็นเจ้าของเพจ Jeed Curry Paste ขายน้ำพริกเจ้า แล้ววันนี้เราก็จะลองมาแปลงแกงไตป๋าลองไปกันเลยเจ้า
เจ้า
ตอนนี้นะเจ้าเราก็ถึงในห้องครัวแล้วเนอะ แล้วเราก็มาปากับเฟิร์นเจ้า เฟิร์นก็เป็นเจ้าของเพจ Jeed Curry Paste คนหนึ่งเจ้า ที่เปิ้นจะมาแยกกับข้าวให้เรากินในวันนี้ ก็คือแกงไตป๋าเฟิร์นก็เป็นคนใต้แต๊ๆน้ำพริกก็มาจากใต้
ได้ ใช่สูตร original จากสุราษฎร์ธานี
แหน่สุราษฎร์เด้อใต้แต๊ๆเนอะมาถึงอเมริกาพี่นะ
ค่ะ
พอกันว่าจะเหมาะมากใดไป
ค่ะ ตอนที่ทำแกงไตปลาสำคัญเลยก็คือมีไตปลากะปิ ตาลปี๊บแล้วก็ <laughs> มี มะขามเปียกแล้วผัก หลักๆที่เราจะใส่มีหน่อไม้ ฟักทองถั่วฝักยาวแล้วก็ นี่ปลาทูแกะเอาแต่เนื้อเรียบร้อยแล้วแต่ว่าปกติจะใส่มะเขือ ด้วยวันนี้มะเขือเปราะด้วยวันนี้ไม่มีเลยในตลาด
ก็
ก็เริ่มจากเนี่ยเรารอให้น้ำเดือดก่อน แกงไตปลานี่ทำไม่ยากมาก ถ้าพริกแกงอร่อยก็ ทำเสร็จก็กินได้เลย พริกแกงของเราเป็นพริกแกงแบบ เต็มสูตรไม่ต้องมาเติมอะไรเพิ่ม พริกแกงเรามีความเข้มข้นมาก ความเค็มมีอยู่ในพริกแกงให้ชิมก่อน ส่วนความหวานความเปรี้ยวชอบยังไงก็มาเติมเอาทีหลัง ใส่ไตปลาลงไป ไตปลานี้ คือ ส่วนประกอบหลัก
ไตปลาหาซื้อได้ที่
ไตปลาหาซื้อได้ที่ตลาด ไทยทั่วไปมีแบบพัชเจอไรส์หลังจากใส่ไตปลาไปแล้วรอให้น้ำเดือด ไตปลาจะได้ไม่คาวเราก็ใส่กะปิ ลงไป นี่คือน้ำตาลปี๊บเราเอ๊ะไม่ใช่ นี่คือมะขามเปียก ก็ใส่เพื่อตัดรสเค็ม ต่อมาคือน้ำตาลปี๊บ ปกติถ้าเป็นแกงไตปลาที่ใต้แทบจะไม่ใส่น้ำตาลเลย แต่นี่เรามาอยู่ที่นี่ ก็ adapt ให้มันให้ทุกคนกินได้ รสชาติมันกลมกล่อมมากขึ้น จากที่เราแบบได้รสชาติที่เข้มข้นของน้ำแกงแล้ว เราก็จะเริ่มใส่ผัก หน่อไม้เนี่ยมันสุกอยู่แล้วไอเนี่ยก็แป๊บเดียวก็สุก เพราะฉะนั้นอาจจะแปลกหน่อยที่เราเริ่มใส่ฟักทองหมดก่อน แต่ว่าฟักทองมันชิ้นใหญ่เราหั่นชิ้นใหญ่มาก เพราะเวลาเอาไปแจกเพื่อนหรือว่าเอาไป อุ่นอีกครั้งอ่ะ เรา เอามาเวฟอย่างเงี้ย มันจะละลายฟักทองจะเป็นอะไรที่ละลายง่ายมาก โอเค หลังจากใส่ฟักทองไปแล้ว เราก็ใส่หน่อไม้ หน่อไม้นี่ก็เป็นหน่อไม้กระป๋องที่นี่ไม่มีหน่อไม้สดขาย มันก็สุกแล้วก็พาสเจอไรส์มาแล้ว ถ้า ไม่ต้องต้มอีกรอบ แค่ล้างน้ำพอ หลังจากที่เราดูฟักทองเดือดแล้วเรียบร้อย คราวนี้เราจะใส่ ที่สุกง่ายมากก็คือถั่วฝักยาว เราก็ใส่ลงไป คราวนี้ ปลาทูเราโทรไปสั่งตลาดไทยว่าขอปลาทูสดทอดให้ด้วย เรามาก็เนี่ยแกะเอาแต่เนื้อปลาที่สวยงามเป็นชิ้นๆ ที่เราแกะเป็นชิ้นๆ พยายามแกะให้ชิ้นใหญ่ เพราะเวลาปลาลงไปในแกงอ่ะ มันจะแตกเป็นชิ้นเล็กเอง เดี๋ยวเราก็ใส่ไปเลยทั้งหมด พร้อมกัน ฟักทองสุกละ หน่อไม้ก็ร้อนละ รอให้มันเดือดอีกครั้ง อร่อยมากเลย
และแล้วเราก็ได้มาแล้ว ถ้าหันของกินหน้าก็จะบานจะอี้นะเจ้า เดี๋ยวเราจะลองมาจิ้มกู้กับขนมเส้น ห้ามลืมนะเจ้าจ้อนกลาง เดี๋ยวก่อน ขอจิ้มน้ำก่อน อันนี้เติมน้ำปลาก่อน
ไม่ได้เติมน้ำปลาไม่ได้ใส่น้ำปลา
เข้มข้นขนาดเลยอันเนี้ย เป็นคนมักเค็มนะ อันนี้นี่รสชาติจับขนาดเลย เผ็ดเค็ม ได้เลยอ่ะ กลมกล่อมทุกอย่างเลย กินกับขนมเส้นนะเจ้าเหมาะขนาดเลยกินกับหลวงๆเด้อสะใจดี โอเคเจ้าหลายคนนะเจ้าถามว่าแล้วจะซื้อน้ำพริกได้ตังใดพ่องเดี๋ยวเรามาถามเบนกับเฟิร์นนะเจ้าซื้อได้ตังใดเจ้า
ตอนนี้ ทุกคนสามารถสั่งซื้อได้ตามเพจนะเจ้าเฮามีเพจJeed Curry GEED แล้วก็ Curry Paste มีทั้งใน IG แล้วก็มีทั้งFacebook สามารถ inbox สั่งซื้อมาได้เลยเจ้ารายละเอียดก็จะมีคอยอัปเดตตลอดเวลา คนที่อยู่ใน LA หรือว่าอยู่ละแวกใกล้ๆไทยทาวน์โคเรียนทาวน์หรือใกล้ๆข้างในนี่ก็สามารถนัดรับได้เจ้า ส่วนต่างรัฐหรืออย่างเงี้ยเฮาก็มีบริการส่ง USPS เจ้าจะได้ในระยะเวลา 2-3 วัน
ก็คือจ้างตามน้ำหนักตามความจริงเลยเมื่อก่อนถ้าส่ง
แม่นแม่น
น้ำพริกนี่คือเป็นน้ำพริกมาจากใต้เลยเมื่อก่อน
สินค้า มาจาก สุราษฎร์ธานีแล้วแม่เคยเปิดร้านข้าวแกงมาก่อน
อือหือ
แม่ก็เลยปรับปรุงสูตรทุกอย่างเป็นของตัวเอง แม่เข้าใจคนที่ว่าทำกับข้าวไม่เป็นหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยพัฒนาสูตรทุกอย่างให้ไม่ต้องไป
อือหือ
เติมพริกเติมข่าตะไคร้ขิงอะไรเงี้ย
หนึ่งซองจบเลย
หนึ่งซองจบเลยเติมแค่รสชาติที่ต้องการพริกแกงนี่เป็นสูตรของแม่จากสุราษฎร์ธานีแกงส้มแกงคั่วกลิ้ง แกงไตปลา อร่อยแน่นอนไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม
อร่อยจังหู้ใช่ไหม
สามารถติดต่อเข้ามาได้ใน Jeed Curry Place ได้ทุกภาษาไม่ว่าภาษาเหนือภาษากลางหรือภาษาใต้
<laughs> ยกเว้นภาษาฝรั่งอะ
<laughs> ไม่ว่าภาษาอังกฤษ
อู้เมืองอู้ไทยศูนย์อาศูนย์อานมวนเนอร์วันนี้ใครก่อใครฮือคนพอได้เข้าใจตัวตึงภาษาเมืองแล้ววิธีทำก็ขอเพิ่งเป็นภาษากลางดีกว่าก็คนจะได้เข้าใจตรงกันเนาะวันนี้ก็เราก็ต้องขอขอบคุณเฟิร์นกับเบนขอบคุณจัดนักเจ้า
ขอบคุณจันนักเจ้า
ขอบคุณค่ะยินดีที่มาเยี่ยมบ้าน <laughs>